สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็คุยกันหลังดูนะฮะ Vanguard Will+Dress season 3ตอนที่ 9 แล้วนะครับ ก็ชื่อตอนสั้นๆง่ายๆนะครับ Blackout นั่นเองก็ ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะที่ดันจินะครับมาท้ากี้แข่ง ยังไงดีมันบอกมันท้ากันว่า3 3ปะทะ3ใช่ไหมถ้าใครชนะ2ใน3ก่อนก็จะไปเอาตัวแทนไปเจอกับกีได้นั่นเองนะฮะก็ กีมันเห็นว่า win-win conservation นะฮะต่างฝ่ายต่างได้ผลประโยชน์นะครับเพราะว่า ไอการที่แข่งกันเนี่ยมันก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านแอปของ Uniformer คนก็ดูเยอะแบบเยอะมากๆนะครับในการ์ตูนมันบอกไงว่า คนโหลดแอปคนดูแอปเยอะสุดเป็นประวัติการของแอปมันเลยเนาะแล้วก็ ไม่มีประโยชน์ไม่มีเสียเปรียบแล้วนี่ได้โปรโมท Uniformer ได้ มันมั่นใจอยู่แล้วว่าแก๊ง Uniformer ชนะไงก็ นั่นแหละนะฮะก็เลย เดี๋ยวรับคำท้านะครับก็แนะนำผู้เข้าแข่งเนาะก็จะเป็น ยูยู ไรกะแล้วก็อุระระนั่นเองนะครับคนก็สนใจนะเพราะว่ายูยูมีดริกีเป็นแชมป์เนาะแชมป์ Vanguard Deluxe นะ ไรกะก็เป็นถึงรองแชมป์นะอุระระก็เป็นคนที่เข้า top นะก็น่าสนใจมากๆแล้วเจอกับทีมของ Uniformer ก็โซฟีอย่างนี้ฮารุนะอย่างนี้ ซากุสะหรือชิโรกาเนะอย่างนี้คือแบบโอ้โหประกบคู่นี่คือแบบ Dream Match เนาะแบบคู่แบบเหมือนกับปาเกียวเจอฟลอยด์เมย์เวทเธอร์ตอนนั้นอะตอนที่ยังฟิตๆกันอะประมาณนั้นเลยนะแบบโคตรน่าสนใจโคตรน่าดูเนาะ ก็ เริ่มมาตอนนี้ก็เหมือนกับตอนที่แล้วเลยค่อนข้างจะแบบ ไปด้วยความรวดเร็วเนาะก็น่าจะตีการ์ดตีการ์ดตีการ์ดกันอย่างเงี้ยทั้ง3ตอนเลยแล้วก็ตอนที่4ด้วย4ตอนติดนะน่าจะเป็นตีการ์ดกันรัวๆแบบ ไม่ให้คนดูหยุดพักนะฮะก็ คู่เอกโดนตัวอย่างสับขาหลอกเนาะตัวอย่างเราทำให้เรานึกว่าจะเป็นดันจิเจอกับ ชิโรกาเนะนะกลายเป็นยูยูนะครับประกบคู่กับชิโรกาเนะก่อนเลยนะฮะก็ ข้อดีของตอนนี้นะ คือเจโทมารีคนสวยได้เป็นนักพากย์กันแล้วนะก็ ทำให้แมตช์มันสนุกขึ้นเวลาพากย์เนาะเพราะว่าเอาจริงๆนะตอนนี้เท่าที่ดูเนาะถ้าเจโทมารีไม่ได้พากย์หรือไม่มีคนพากย์เลย ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าค่อนข้างจะน่าเบื่อแล้วก็เครียดเพราะว่าไอการเล่นการ์ดของยูยูตอนนี้มันไม่สนุกคือยูยูมันเพิ่งจะเข้าใจ ตอนนี้เองว่า วิธีเล่นการ์ดของมันตั้งแต่ที่มันเข้าซีซั่นนี้มาวิธีเล่นการ์ดของมันเปลี่ยนไปมันผิด เหมือนกับที่มันมอง Uniformer ว่า Uniformer ผิดเพราะว่า มันไม่เอาอย่างที่คุณพ่อเคยบอกไปในตอนเก่าๆทีนึงแล้วว่ายูยูตอนเนี้ยตั้งแต่ไอตอนที่มันไปฝึกหนักกับดันจิเนาะว่า มันไม่สนุกกับการเล่นการ์ดเลยมันลืมสิ่งที่มันต้องการจะทำแต่แรกไปคือสนุก ต้องการสนุกไม่ได้ว่าต้องการต้องชนะหรือแพ้สนุกคืออันดับหนึ่งแล้วแพ้ชนะเป็น เรื่องรองลงมานั่นเอง จริงๆซาคุมันก็พูดให้สติอยู่ตั้งแต่ตอนต้นก่อนแข่งนะว่าแบบถึงตอนเนี้ยมันก็ยังรักแบ็คเอาท์อยู่ พวกแบ็คเอาท์อะ รับทุกสีที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ทุกคน ก็คือหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเล่นการ์ดแบบไหนคุณจะเล่นแบบต้องการชนะแบบเป็น number one number ตึงต้องการเล่นเอาสนุกหรือแค่ต้องการเก็บสะสมการ์ดหรือแค่ต้องการหาเพื่อนคุยหาเพื่อนเล่นแบ็คเอาท์รับหมดไม่จำเป็นคุณต้องไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งคุณไม่จำเป็นต้องอะไรพวกนี้ทั้งหมดก็ ยูยูมันตอนนี้มันเข้าใจผิดอะไรไปเยอะๆมากๆเนาะก็ทั้งต้องทำให้ซาคุกลับมาซาคุโดนล้างสมองอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าชนะซาคุต้องชนะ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 ยังไงก็ต้องชนะชนะซาคุชนะกีชนะทุกคน มันก็คือเป็นภาพสะท้อนของกีที่มันเกลียดอ่ะก็คือตัวมันในตอนนี้เนาะกับ ยูยูนั่นเองนะฮะ ก็น่าจะเหมือนกับที่คิดไว้เพราะว่ายูยูในตอนนี้ยังไม่มี unit ใหม่เลย ฝั่งซาคุต่างหากที่ได้ unit ใหม่มา1ใบเนาะก็ค่อนข้างเป็นตัวตัดบอร์ดที่ดีนะก็มันตัดบอร์ดได้มันเพิ่มพลังนะมันช่วยตีแรงได้ก็ค่อนข้างจะโอเคกับ deck ออฟฟิศของมันเนาะ ก็ หลักๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็เป็นการตีการ์ดซะเยอะนะฮะก็ เอาจริงๆที่คุณพ่อบอกว่าไม่สนุกเลยยูยูตีการ์ดตอนนี้แบบเครียดซีเรียสจริงจังแบบสุดๆถ้า เหมือนเดิมคุณพ่อมักจะเปรียบเทียบยูยูตอนที่ตีการ์ดแล้วมันๆแบบสนุกสนุกจะไปเปรียบเทียบกับตอน ย้อนไปตอนสุดท้ายของ season 1 Will+Dress season 1ตอนที่มันสู้กับไรกะศึกสุดท้าย ตอนที่มันสู้กับดันจิใน season 2ของ Will+Dress ก็สนุก แบบสู้แบบสนุกอะแบบเอามันเข้าว่าแบบแพ้ชนะก็แล้วไงก็แพ้ชนะแต่ว่าตอนนี้ขอมันไว้ก่อนอันนั้นอะสนุกมาอันเนี้ยคือเครียดมากเลย แบบอยู่ๆไม่คิดถึงอย่างอื่นเลยไม่คิดถึงอะไรเลยมันคิดว่าต้องชนะอย่างเดียวแล้วมือแบบ มือมันบอกว่ามันปิด turn หน้าได้อะแล้วมือมันมี3 3ใบฮัลโหล3 3ใบปิด turn หน้ายังไงก่อนคือต้องมอง turn นี้ก่อนไหมว่าซาคุอ่ะมันตี5 wave แล้วจะไปบุกมันยังไงแล้วมันจะการ์ดยังไง5 wave ที่โคตรมันอ่านเอาจริงๆออฟฟิศมันทำให้แรงลดลงแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมี Persona Ride เพราะว่ามันสวมหน้ากากมันใช้ skill หน้ากาก Persona Ride นะอย่าลืมมันบวก10,000แถวหน้าต่อให้ตก trigger ก็ยังการ์ดยากอยู่ดีแล้วมีมือ6ใบหรือ5ใบแล้วเกียรติ3กินไปแล้ว3ใบ คือแบบไม่มองอะไรเลยอะ ก็ไม่แปลกใจที่จะแพ้นะฮะก็ ปิดเขาไม่ลงเพราะว่าทิ้งต้องจำใจทิ้ง ออเดอร์อาพรสีทองไปทำให้ลด wave ไป1 wave ทำให้ ปิดซาคุไม่ได้นะและโดนซาคุสวนกลับทีเดียวตายเลยนะฮะก็หลังจากสู้กับซาคุเสร็จก็อย่างที่คุณพ่อบอกมันเริ่มจะคิดออกว่าที่มันทำมาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับกีเปียบเลย โคตรเหมือนเลยแต่ว่าต่างกันที่มันไม่เก่งเท่าแค่นั้นแหละ แล้วก็ซาคุก็เห็นว่ายูยูเข้าใจอะไรแล้วก็เลยให้การ์ดนั่นเองนะครับการ์ดที่ดันจินะนะครับฝากไว้ให้นะฮะถ้ายูยูสอบผ่านปุ๊บก็จะให้ หมายความว่า การ์ตูนเนี่ย แวนการ์ดอ่ะมันไม่ใช่การ์ตูนอย่างที่คุณพ่อบอกหลายๆครั้งว่าแวนการ์ดมันไม่ใช่การ์ตูนที่โอ้โหเนื้อเรื่องแบบโคตรลึกลับต้องคิด8ตลบ9ตลบ10ตลบ20ตลบอะไรพวกนี้ คือตอนนี้มันเอายูยูเจอกับซาคุตอนแรกคู่แรก แล้วมันต้องชนะ2ใน3เพื่อที่จะหาคนไปชิงกับกี หมายความว่าอะไรหมายความว่า คู่ต่อไปเนี่ยอาทิตย์หน้าอุระละกับฮาโรนะ หรือฮาโรนะ อุระละชนะแน่ แล้วก็ไปคู่สุดท้ายที่ไลกะเจอกับโซฟีไลกะก็น่าจะชนะอีกแน่นอนเพราะอย่างนั้นถ้าไลกะมันไม่ชนะฮาโรนะไม่ชนะโซฟีอ่ะ ถ้าเกิดว่า ซีซั่นนี้มันจะจบ arc ของกีหรือ arc ของยูนิฟอร์เมอร์ไปแล้วไลกะมันจะเป็นคนที่ไม่เคยชนะโซฟีเบลที่เอาจริงได้เลย มันจะเป็นแบบเหมือนกับติด loop ภารกิจที่ทำไม่สำเร็จของมันอะทำให้เดาออกง่ายๆเลยว่ามันต้องชนะแน่ซึ่งถ้าการ์ตูนอะมันเอาคู่ของไรกะมาเป็นคู่ที่2เพราะว่ามันค่อนข้างจะฟันธงได้ว่าไรกะชนะแน่แล้วคู่ฮาโรนากับ อุระละไปคู่ที่3ทำให้มันมีลุ้นเพราะว่า ฮาโรนะมันอุระละมันไม่ใช่ conflict ที่ว่าต้องเอาชนะฮาโรนะ มันจะแพ้ก็ได้ไง ถ้าเพราะว่าไอ้คู่ของฮาโรนะกับอุระละมันเป็นแค่ คู่ที่ทำให้เพื่อนกลับมาดีกันเหมือนเดิมโดยการตีการ์ดอะคือใครจะชนะมันต้องจบที่ดีกันแน่ๆ อยู่ที่ว่าใครชนะแล้วค่อยไปพลิกอีกทีนึงว่าโอเคอะทีมของพวกยูยูมันชนะ1แพ้2มาอย่างนี้ก็จริงแต่ อาจจะมี semi-final รอง final match หรือคู่พิเศษหรือคู่ชิงพิเศษอะไรก็ตามเพื่อที่จะให้ ชนะแล้วเอา กีไปตีกับยูยูได้อย่างเงี้ยมันยังพอจะลุ้นได้ไงแต่ว่าอย่างเงี้ย ตัวอย่างตอนต่อไปมันคือฮาโลนาเจอกับ อุระละแล้วไง มันก็เดาได้เลยว่าชนะแน่แล้วคู่สุดท้ายชนะแล้วก็เป็นชนะ3 2ใน3แล้วก็เอากีเจอกับยูยูที่ได้การ์ดใหม่มาแล้ว ซีซั่นนี้ พี่เสี่ยโทยะเราไม่เปิดบล็อกไงยูยูเลยไม่มีการ์ดใหม่ไง ยูยูอุระละเลยไม่มีการ์ดใหม่ไงต้องรอคนเอามาการ์ดมาให้ไง เพราะว่าเสี่ยไปซื้อซิงเกิลแล้วไงมีสปอนเซอร์แต่ว่าไม่เปิดการ์ดไม่เปิดตันแต่ไปซื้อซิงเกิลแทนไงเสี่ย คนอื่นก็เลยไม่ได้รับผลประโยชน์มาไม่ได้รับไม่พลอยอดผลประโยชน์ไปด้วยเลยไง ก็ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ไปสั้นๆนะเพราะว่า คุยกันเยอะนะเราหมายถึงว่าเราอะคุยกันซะมากกว่าเนอะ มันเป็นตอนที่แบบตีการ์ดกันรัวๆแล้วก็ เนื้อเรื่องมันคือให้ยูยูมันเข้าใจตัวมันเองได้แค่เนี้ยก็จบเนื้อเรื่องของมันแล้วอะ แล้วก็รอยูยูที่จะไปเจอกับกีหรือยูยูอาจจะไปเจอกับซาคุอีกรอบหนึ่งอ๋อและคราวนี้ก็จะเป็น quest อีกอย่างหนึ่งของซาคุที่ ซาคุชนะยูยูสักที ชนะแบบขาดด้วย หลังจากที่ ซาคุมันหมายมันปั้นมือว่ามันต้องชนะยูยูใน Deluxe ใช่ไหม มาคราวนี้คือ แล้วมันแพ้แล้วแต่มาคราวนี้คือได้แบบล้างตาแบบชนะเลยอ่ะชนะแบบเท่ๆอ่ะ ก็ทำให้ quest ของซาคุมันผ่านไปแล้วหนึ่ง quest ที่จะต้องทำเนี่ยก็คือชนะเพื่อนชนะยูหรืออาจจะเหลือแค่ชนะดันจิแค่นี้ก็ได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะเพราะว่าที่บอกนะมันไม่ เอาจริงๆตอนนี้ตอนหน้าตอนโน้นตอนนู้นน่าจะคุยกันไม่เยอะเพราะว่ามันก็แค่วิเคราะห์เกมแล้วก็ตีการ์ด เกมตานี้และไอ้ตาเนี้ยข้อเสียของมันคือมันวิเคราะห์ง่ายมากเพราะว่ายูยูมันหน้ามืดตามัวมันไม่มองซ้ายไม่มองขวาไม่มองหน้าไม่มองอะไรทั้งสิ้นมันแค่อยากชนะเท่านั้นเองเนาะก็ ประมาณนี้ไปสักทีนะฮะคุณพ่อไปแล้วอย่าลืมดูการ์ตูนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้คุยกันได้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ